ครับ สวัสดีครับ มาอัปเดตเรื่องการอยู่ในการกักกันตัว state quarantine วันที่ 10 กันยายน 2563 นะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้รับข่าวดีว่าการตรวจโควิดครั้งที่2เนี่ยนะครับ ไม่มีผลเป็นบวกนะครับ ก็คือ ไม่ติดโควิด ตกลงตรวจ 2 ครั้ง ครั้งแรกก็ไม่ติด ครั้งที่ 2 ก็ไม่ติด ดังนั้นเนี่ย จากวันที่ 10 11 12 ก็น่าจะ move on very smoothly นะครับ ก็น่าจะเป็นไปอย่างนั้น แล้วก็คงอีกไม่กี่วันก็คงได้ไปทำธุระทั้งราชการแล้วก็ทั้งเรื่องส่วนตัวนะครับ ทีนี้วันนี้ทั้งวันเนี่ยก็คงจะอยู่ใน routine เก่า ก็คือ 1 ต้องมี exercise อะไรต่างๆ นานาตามที่เคยเห็นนะฮะตื่นเช้าเมื่อเช้านี้ก็เช็ดพื้นไปละนะครับ แล้วก็ทางโรงแรมก็เอาอาหารมาให้นะครับ เอาอาหารมาให้เป็นโจ๊กนะครับ เมื่อเช้าเป็นโจ๊กก็อร่อยมากขอบคุณมากนะครับ ก็คือผมมีโจ๊กที่เป็นโจ๊กสำเร็จอยู่ แต่ว่าก็บางครั้งก็เอามาใช้อะบางครั้งก็ทานอาหารของโรงแรม ก็ยอมรับอาหารของโรงแรมอร่อยดีครับ อร่อยดี อร่อยดี น่าสนใจมาก ทีนี้บังเอิญว่าเป็น unfortunate time ที่เราอยู่ในโควิด -19 นะครับ ซึ่งก็หวังว่าจะกลับมาสู่สภาพปกติ เพราะว่าผมสงสารโรงแรมแล้วก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของทั่วโลกนะฮะของไทยเราก็โดนหนักของทั่วโลกเลย เปรูที่ผมอยู่ก็โดนหนัก ในลาตินอเมริกาก็โดนหนัก คือทุกที่โดนหนักหมดนะครับ ทีนี้ challenges หรือว่าสิ่งที่จะเป็นความท้าทายสำหรับพวกเราในอนาคตก็คือว่าเมื่อโควิดทุเลาลงแล้วเนี่ยเราจะรีบกลับมาสู่การ reactivate หรือว่าการเริ่มเปิดระบบเศรษฐกิจของเรายังไงนะครับ หลายประเทศก็เริ่มเปิดแล้วล่ะ แต่ว่าก็มีเปิดเปิดปิดปิดบ้างนะครับ บางโรงเรียนก็เปิด บางโรงเรียนก็ปิด มหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็สอนออนไลน์นะครับ ในต่างประเทศสอนออนไลน์ ของไทยหลายที่ก็สอนออนไลน์ก็เริ่ม ทุกคนสมัยก่อนก็อาจจะไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่ว่ายอมรับว่าโควิดเนี่ยเปลี่ยนหลายอย่าง คือผมมองในแง่ดีนะครับ นี่ก็อาจจะมองในแง่ดีสำหรับตัวผมเอง แต่ผมก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียอะไรต่างๆ นานาทั่วโลกนะครับที่เกิดขึ้น แต่ว่าโควิดเนี่ยทำให้เรามองเข้ามาหาตัวเองมากขึ้นนะครับ สมัยก่อนก็อาจจะมอง แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยอย่างน้อยผมได้ลดน้ำหนักลงเยอะมากนะครับ แล้วหันมาสนใจในเรื่องของสุขภาพเยอะมากตามวัยที่สูงขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่าหลังจากโควิดแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้ความรู้ที่ได้ สิ่งที่ทำเป็น routine เป็นกิจวัตรประจำวันก็จะ carry on จะทำต่อไปนะครับ แล้วก็เชื่อว่าจะทำให้สุขภาพทั้งกายทั้งใจสมบูรณ์ อันแรกก็คือเรื่องแรกผมให้ความสำคัญกับการออกไป รับแสงแดดวิตามินดีนะครับ รวมถึงในอนาคตก็คิดว่าถ้าหากจำเป็นก็อาจจะ take supplement ก็รับพวกวิตามินเสริม อาจจะเป็นวิตามินดีนะครับ วิตามินซี อะไรต่างๆนานา K2 นะครับก็กำลังมองอยู่ เพราะว่า คือผมคิดว่ามนุษย์เนี่ย สำคัญอยู่ที่ ร่างกายในระบบของความคิดทางเอเชียก็เราก็เชื่อในเรื่องของธาตุทั้ง 4 ดินน้ำลมไฟ ทำให้สมดุลซึ่งกันและกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยการออกไปเจอแดดก็คือธาตุไฟเตโชธาตุอะไรต่างๆนานาธาตุดินในร่างกายเราก็ต้องสมดุลต่างๆนานา บางคนก็บอกว่าอาหารบางประเภทควรจะงดนะครับหรือว่าทานให้น้อยลง ผมก็ เรื่องของ sugar เรื่องของน้ำตาลก็ตัดไปนะครับ เรื่องของเกลือก็ตัดไป เว้นแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีความจำเป็นพิเศษ อย่างเช่น ว่าจะต้องออกกำลังกายเรื่องอะไรต่างๆนานาแน่นอนเราก็ต้องใช้ประโยชน์จากส่วนนี้นะครับ ก็เป็นความรู้ที่ดีผมคิดว่า วันนี้โควิดทำให้กระตุ้นเตือนนะฮะเราก็ต้องมองในสิ่งอย่างนี้ ส่วนในเรื่องของเศรษฐกิจก็ต้องยอมรับว่า ในอนาคตหลายประเทศก็คงจะต้อง diversify ก็คือจะต้องแบบขยายเอาวางไข่ไว้ในตะกร้าหลายใบนะครับการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมหนักอุตสาหกรรมเบา เรื่องของ services เรื่องของการค้าภาคบริการ เรื่องของ startup เรื่องของ digital economy ทั้งหลายแหล่เนี่ยจะต้องทำเป็นรูปธรรมนะครับ ตรงนี้ ผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนถูก บีบให้ขึ้นไปสู่ดิจิทัลแพลตฟอร์มไม่ว่าพร้อมหรือไม่พร้อม อย่างผมเองไม่พร้อม ผมก็ต้องขึ้นไป คนอื่นที่ไม่พร้อมก็ต้องขึ้นไปก็ต้องเรียนรู้นะครับ ชีวิตเป็นการเรียนรู้ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็มองในแง่ดี แต่สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบมาก ๆ ผมก็ขอแสดงความ เห็นใจเสียใจนะครับ ก็ มีความปรารถนาดีมาอย่างทุกท่านนะครับ ก็เชื่อว่าพวกเราเนี่ยนะครับทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหน เชื้อชาติไหน ผิวสีอะไร พูดภาษาอะไรนะครับ ก็เชื่อว่าพวกเราก็จะ มีความ ร่วมมือร่วมใจกันฝ่าฟันโควิด ซึ่งเป็นหนึ่งในโรค หลายโรคที่มีอยู่ในโลกนี้นะครับ ก็ฝ่าฟันไปได้ มนุษยชาติผ่านพ้น เรื่องของโรคระบาดมาหลายครั้งแล้วนะครับ โควิดก็เป็นแค่นั้นเอง วันหนึ่งเราก็ผ่านไปก็ไม่ได้ ยากนะครับก็เป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยสะสมความรู้องค์ความรู้มามากแล้วแล้วก็เชื่อว่าเราจะผ่านไปได้อย่างสวยงามทีเดียวครับวันนี้ตอนเช้าของวันที่10นะครับก็พูดตอนนี้ก็ประมาณสัก 8:15 นะครับก็อัปเดตในช่วงเช้าก่อนแค่นี้ครับสวัสดีครับ
คลิปถัดไปจะโชว์โปรแกรม Coste นะครับ เดี๋ยวขอเชิญชมได้เลยครับ สวัสดีครับ
ครับก็อยากจะโชว์โปรแกรม Coste นะครับ Coste ที่ใช้ ในการ ที่เราอยู่ใน state quarantine แล้วเราก็จะสแกน นะครับ สแกนว่าเรามีอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับอย่างของผมเนี่ย ผมสแกนไปละนะครับคือ เราได้เทอร์โมมิเตอร์นี่ก็จะเห็นว่าเป็นค่าที่ อ่านล่าสุดนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้อย่างสมมุติเรากดก็จะเป็นตัว low เกิดขึ้นนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เรากดเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะไปอ่านที่ค่าล่าสุดคือค่าของผมที่ได้ 36.0 เนี่ยนะครับ 36.0 ซึ่งเป็นค่าที่อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับนี่ก็ เป็นส่วนหนึ่งของ การอยู่ใน state quarantine นะครับมีเทอร์โมมิเตอร์มี นะครับมีเจลที่ได้มานะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง <laughs> ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งจากสปคบ.กรมควบคุมโรคนะครับกรมควบคุมโรค นะครับนี่ เข้ามาใกล้ๆแล้วก็บอกว่า stay safe COVID-19 stay home นะครับนี่ก็ เป็นสิ่งที่เราจะได้นะครับตอนที่เรามาถึงนะครับ